ท้องถิ่นเป็นพื้นที่แห่งความหวัง สร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชน การศึกษาคือเครื่องมือสำคัญอันเดียวเลยครับ ที่จะพัฒนาประเทศนี้ได้อย่างยั่งยืน ถ้าเราทำเรื่องการศึกษาให้ดี ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสที่มีการศึกษาที่มีคุณภาพ มันคือการยกระดับ ทั้งปัจเจกบุคคล ทั้งชุมชนสังคม ครอบครัว และที่สำคัญคือการยกระดับสังคม Thailand Zero Dropout ให้มาเป็นนโยบายของรัฐบาลเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่านั่นเป็นโอกาส การไปพบคนที่ขาดโอกาส แล้วนำเข้าสู่ระบบจึงเป็นเรื่องสำคัญ พ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะไม่รู้เลยว่าลูกตัวเองถ้าพิการแล้วจะมีโอกาสเรียนยังไง นี่คือคนที่ไม่รู้ว่าสถานีรถไฟอยู่ที่ไหน การศึกษาคือความงอกงาม การศึกษาที่จะประสบความสำเร็จ งอกงามสำฤทธิ์ผลก็ด้วยเงาของผู้ปลูก คือความใส่ใจ ของผู้บริหารสถานศึกษา ของคุณครู ของผู้บริหารท้องถิ่น ที่จะให้ร่มเงากับการศึกษาอย่างแท้จริง